สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง The Sunlight นะครับตอนนี้อยู่ในช่วงรีวิวนะครับโอเควันนี้เรามารีวิว Zhongli กันนะครับ ไป
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、
พลังชีวิตอยู่ที่ 24,000 นะครับพลังโจมตีที่ 2,001 นะครับ
あの頃とはもう違う。
โอเคครับประมาณนี้นะ
悠々とまた。
stack รวมอยู่ที่ 63 ครับ 162 นะครับ โอเค ความเสียหายโบหินอยู่ที่ 90% นะครับหอกเราใช้เป็นเดธแมทนะครับ หอก PP นั่นเองนะครับ ขัด2นะครับ แล้วก็ส่วนเซตเราใช้เป็น2หิน2โนเบสนะครับ นี่ครับออกเบสนะครับ โอเคชิ้นนี้ประมาณนี้นะครับ ผมใส่เป็นโจมตีนะครับไม่ได้ใส่เลือดนะครับ คือไม่ต่างกันมากนะครับระหว่างเลือดกับโจมตี โอเค จริงๆไม่ควรมีชำนาญท่าติดนะครับแต่นี่คือ เอาแค่แบบว่าเราพอหาได้นะครับสายฟรีๆอย่างเรา กลุ่มดาวหนึ่งนะครับไม่มีผลต่อการไม่มีผลต่อ damage ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนพรสวรรค์เป็น260นะครับ โอเค ตัวถัดไป เป็นหูเต่านะครับ ผมเอาแค่หมาให้ทีมครบไปเฉยนะครับไม่มีอะไรตัวนี้นะครับ เบโดก็เหมือนกันนะฮะ เป็น artifact ปกตินะครับมีเบนเนตอีกตัวหนึ่งที่มีความสัมพันธ์กับเรื่องนี้คือใช้ดาบที่หนึ่งดีไซน์ นะครับดีชาร์จแล้วก็เป็นซีโนเบสนะครับซีโนเบสของเบนเนตก็เดี๋ยวมาดูกัน ไปชำนาญธาตุนะครับ ก็เป็นเท่าที่เราหาได้ครับไม่ได้เราเอาส่วนใหญ่ส่วนแต่เอฟเฟกต์รวมนะครับ ไม่ได้เป็นอะไรมากคือ ธรรมดาธรรมดาฟรีๆอย่างเรา กลุ่มดาว4นะครับ พรสวรรค์อยู่ที่148นะครับโอเค ไปเดี๋ยวเราไปดู ตอน test damage กันเลยครับ
旅はいつか終わりを迎える。慌てる必要。いざ。難攻不落。
くらえ。燃えろ。冒険だ冒険。
みんながそばにいてくれれば。
岩山八九天道万象。ふんはっ甘い。
โอเคครับ ไงกันบ้างครับเดี๋ยวเรารอไปแบบว่ากินยาบัฟกันดูนะครับ โอเคครับเมื่อกี้เรา ได้ทำการกินยาบัฟไปแล้วนะฮะ แล้วพอดีว่าเกิดอุบัติเหตุมอนไม่เกิดนะฮะเราเลยตัดมาลองตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้กระบวนกลับไปใหม่ ขออภัยด้วยจริงๆครับมอนมัน ไม่เกิดนะครับ
隙あり。
創世の術。よし、全力攻撃。
天道ここにあり。
โอ้130,000เลยนะครับสุดยอดเลยนะฮะเป็นไงบ้างครับสำหรับหอก4ดาว ผมว่ามันเยี่ยมไปเลยนะฮะ สายฟรีอยู่ได้ครับเกมนี้โอเคเราวนกลับมาที่เดิม ครับเราได้ทำการกินยาไป1ตัวนะครับ เป็นยาตัวนี้ นะครับเพื่อเพิ่มเบรกอย่างเดียวผมว่ามันก็เพียงพอแล้วสำหรับ Zhongli ไปขอให้มอนเกิด มา2รอบแล้วเนี่ยไม่เกิด โอเคเกิดแล้วไปเลย
甘い。
เว็บตีรุนกาดแป๊บนึงเนี่ย
みんなは俺が守る。
難攻不落天道万
โอ้
いやは
ไงกันบ้างครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ การเทส Zhongli นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again next time.